มามื้อนี้สิพาไปตากแดดดกกาดำนามื้อนี้ ตกคันแท้โทรศัพท์ตกซะ ไปกันเลยลุย ทำอะไรคะแม่ เฮ็ดหยัง
โอ้ยดกกา
<laughs> ตั้งโฮมให้แหน่สิไปดกซอย
เอาลงมาทำไม
พุ่น ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คนั่งเบิ่ง
เห็นเป็นหุ่มน้ำเด้
สิเว้าเฮ็ดหยังก่อน เอาไว้เร็วไหมบ่ต้องกด เดี๋ยวนางสิเริ่มตัดคลิปแล้วอยู่ มาเด้อดกกะ ผู้ใดดกเป็นผู้ใดดำเป็นก็มาเฮ็ดซอยได้เด้อ จังเตะเทื่อเดียวได้บ่
เป็นหยังสิบ่ได้
<laughs> บ่กล้าเอานะ กะกะต้นน้อยหน่อยพี่น้อง
ยังเลยเจอ
เอา ใส่กางเกงแม็กพุ่นเด้มาดำนะ
รวยนะ
เกงก็ขาด ให้ขอทานซะ แจ็คซี่ เป็นไงบ้างคะ
มึงมาดำหางานสิบ่แล้ว
สิลงอยู่ ไปก่อน